ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง บรรยากาศที่สุดยอด สุดยอดอีหลี กับท้องทุ่งนาพี่เตี้ย คลิปวังหันที่เฮ็ดไปยามเบ็ดบ่ได้ผลอย่าว่ากัน เบ็ดเสียสองหลัง แล้วก็เอามาหลองไว้คันแท้หลังหนึ่งพี่น้อง แล้วก็หลุดไปแบบมีปัญหาอีกหลังหนึ่ง ซึ่งมัน บ่าวมีบ่อยากเว้า บ่อยากว่าคนน่ะ ปลาเอาไปแล้วกัน บ่าวมีเป็นผู้ใส่เอง บ่าวมีฮู้ว่าหลังใดมันเสีย หลังใดมันอยู่ไสพี่น้อง เบ็ดมี 15 หลัง 16 หลัง เหลืออยู่หลัง
13 เหลือ 13
เหลืออยู่ 13 หลัง นั่นแปลว่าไปแล้วสองถึงสามหลัง
สองถึงสาม
บ่ได้เว้าเล่น บ่ควรจะเฮ็ดจังซี่ บ่าวมีว่าปลามันคือสิเอาไปได้คักขนาดนั้นแท้ เพราะว่าลักษณะปลาไหลถืกนี่มันสิม่วนอยู่แถวใกล้ๆ นั่นนะ
มันสิบ่เสียบดินซะเลย คันปลาเอาไปมันต้องไป
อ๋อ เพราะว่าบ่าวมีเสียบดินคู่หลัง
ห้อยขวางก็มีอยู่ ห้อยขวาง
ห้อยขวางก็มี เราเบ็ดมาหลองอยู่คันแท้ประมาณว่าถอดออกปลดเอาแล้วก็ไปน่ะนะ นี่บ่าวมีสิไปตั๋วเฮ็ดอีหยังนี่ เบ็ดเสียบไว้นี่คักๆ นี่นะ นี่แหม นี่คักๆ เลยหลังหนึ่ง สาที่จำได้ล้านเปอร์เซ็นต์ บาดนี่อีกหลังหนึ่งนี่ นี่อีกหลังหนึ่งนี่ กะว่า โอ้ย มันสิไปลี้อยู่ไส
คันปลาเอาไปก็สิบ่ว่า แต่ว่าหลังหนึ่งมันหลองแบบบ่เสียบดินซะเลยนะแม่
หลองแบบบ่เสียบดินเลยว่าซั่น
นี่หลังหนึ่ง
โกมิดว่า
ว่าอีหลีได้เว้า อีหลีเว้า สัจจะวาจา มันบ่ได้ถอด
เว้าง่ายๆ คนถอดนั่นแหละ
เออ ถอดแล้วก็
คนบ่ถอดมันอิหยังสิถอดได้
วางไว้ธรรมดา บ่ คันถอดมันต้องไป คันปลาเอาไปมันก็ไป มันไปขวางอยู่หม่องใดว่าจัก แต่ว่า
เอ้า บ่ต้องไปสนใจ ยามตุ้มเฮา
ครับ บ่เป็นหยัง
แล้วไป
ประสบการณ์
เขาก็สิอยากได้ไปอยากไปกิน เฮาบ่ว่ากัน เอา หลังแรกพี่น้องผม ถืกบ่ถืกใส่ไว้คือเก่า คันบ่ถืกก็เอาลงพี้ก็ได้ หม่องใดมันเลิกเฮาเอาลงหั่น ตุ้มเบิ่งเป็นสูงๆ หมานบ่หมาน เอาพี่น้องผม หลังแรก แปดหลังพี่น้อง แปดหลัง เอามาเพิ่มอีกสี่ หลังจากที่เฮาหมานไปแล้ว
ตุ้มแตกใช่ไหม
เอา เข้าบ่ บ่
จะความหวังเปล่า
เออ เฮ็ดตุ้มออกดีๆ เอาพี้บาดเฮา เหยื่อยังบ่ เบิ่งเหยื่อก่อน เดี๋ยว โอ้ เหยื่อยังดี บ่ตึงบ่ โอ้ย นั่นเด้ตัวหนึ่ง ถืกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาไหลน้อย ถืกอยู่
มันตัวน้อยก็
เออ เอาไว้นี่บ่เป็นหยัง
มันตัวน้อยก็
น้อยก็ถืกเด้อพี่น้องเด้อนั่น นั่นปลาไหล
ประทับใจอยู่ซ้ำนี่
ถืก
ถือว่าตัวน้อยก็ซ่าง
เอาลงนี่กว่าบาทนี่ เอ้ย มึงกันนะ
ตัวน้อยมันบ่เห็น
เออ เอา มา ใส่ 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 เดี๋ยว มาตรฐาน มาตรฐาน เออ เอา นี่ หายังมาปกไว้ พอ เออ นี่ละ
เนาะ บ่ผิดหวังดอกเว้ย
บ่ผิดหวังดอก ถืกพี่น้อง หมายถึงว่า แต้มหนึ่งแล้ว เออ ถือว่าถืก เหยื่อดี แต่ว่าคือมีแต่ปลาไหลตัวน้อยๆ เถอะ เอาหลังที่สองพี่น้องผม จัดไป ถุงยางเฮาอยู่หั่นมีอยู่ บ่ทันเอา บ่ทันเอา เอา เอา หื้อออกมาพี่น้องผม ด้วยใจระทึก ว่าออก เพราะว่าถึงแม่นถืกเฮาก็ใส่หม่องเก่า คันมันถืกอยู่นี่มันก็ต้องถืกอยู่นี่ได้
หนักๆ ให้แม่
ใส่ยากส่ำดิ ตุ่มลังนี่ ถืกบ่ มีจักแต้มบ่ บ่มีจักแต้ม เอาลงไปกู บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืก บ่ถืก เอาลงไป บ่ว่ากัน ทางหลายมันก็บุ่มตัว
ว่าแต่เหยื่อถึงน้ำเนาะ
ครับ ว่าแต่เหยื่อถึงน้ำกับ อันนี้มันจูขี้ดินอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ เบ็ดไว้
เบ็ดก็เสียนี่แหละกว่าที่ว่า
ถึงเสียถึงถอดเบ็ดกัน
บ่ <coughs> ผู้มาเอาซั่นบ่มีแนวใส่ก็ถือไปโลดดิ คือพ่อไปใส่นั่น ไปใส่เบ็ดมันกันบักซักได้ ยกเสือเนาะ
เอา หลังที่สาม อีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวน้อยเฮาบ่เอาซื่อๆ หลังที่สามโกบาทนี่ มา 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 ขอยามเองนะ ขอยามเอง จัก บ่ถืกพี่น้อง เหยื่อมันจมบ่วะ ก็จมอยู่นะ ใส่ จกลงไปเบิ่งกันนะเนี่ย
ถ้าบ่นี่จะได้บันคันได้ปูนี่ ลองไปปูลองเบิ่ง ปูสิสะอาดดอก คนบ้านๆ ท่านเสียเดือนใส่เดือนนี่บ่ปานใด ใส่กินข้าวมันแห้งขนาด
ไป บ่ถืก
บ่เป็นหยังครับ
บ่ถืกสองหลัง บ่เป็นหยัง บ่ถืกก็บ่ว่ากันแล้วเนาะ หาอยากหากินสิมันสมหวังทุกหลังบ่แม่นหรอกเว้ย ไป เอ๊ะ ตุ่มเฮาก็ถืกยามอยู่บ่โก เอ้า นี่ หลังนี่ จัดลงไป
โอ้ย อยากทำยาสูบผู้อัน ยามตุ่มก็ได้ อู้ยมีหอดทับอันนี้เนาะ ดิบเขามันหมอหันเจอว่ะ
เอ้าเหียมันเลือกโพดตัวนี้บัดใดแท้ มันเลือกโพดมันเลือกโพดบ่เข้าดอก พลาดพี่น้องเหียมันฟูขึ้นมาหอดพี่เลยเดี๋ยวเปิดไหมเปิดไหม ต้องเอาตื่นกว่านี้ ตื่นกว่านี้กว่า อันนี้เกินว่าเหียมันลิบปลายมามันสิมาจังได
มัน น้ำเลือกโพด
เออมันน้ำเลือกโพดเหียมันลอย
ฟังสาเนาะ
เออ เอากาวเหียจม
ตั้งนานต้องมีที่เป็นแฟนขึ้นหลอกหวย
เออซ้ำนี่ได้บ่ เออคันได้เอาซ้ำนี่ ก็ว่ามันเลือกโพดเหียมันลอยขึ้นมาหอดปากพี่ดิ
กินสิบ่แห้ง ถ้าบ่แห้งข้าวๆแห้งเลยนะ ถ้ามีปูเอาปูใส่น้ำได้ลองเบิ่ง
เอาไข่ไก่แล้วมาตอกมือกัน
บ่ถ้ามีปู
เดี๋ยวผ่านเถื่อมาเอาปูใส่เฮา เอาพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่า เอ๊ะมื้อวานคือถืกดีแท้วะ
แต่บางลั่นมันก็ แต่บางลั่นเราทุบปูใส่รถ ทุบยามมื้อแลงบ่ได้บูดได้เน่าดิ ทุบแบบทุบใส่ดินโพ่นผ้า ง่าซื่อๆแต่มันเป็น ลั่นมันเป็นไม้เนาะไม่คล้ายๆอย่างนี้คู่มือนี่นะ
เอา
อันนี้เขาทุบ
คอยยกออกใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นหลังนี่นารุ่นนารักนารุ่นพี่น้องหลังนี่ นารักนารุ่น นี่ว่ากู
บ่ถือครับ
เอาบ่ถือจกใส่ไหม
มันเป็นน้ำ บ้าเอาเงี้ยที่เหลือก็ให้ปลาไหล
มื้อ แรกคือถืกดีครับทีละเอียด
ถืออยู่อะ
เอาปกดีๆปก หนักๆไว้
ปลาไหลมันมีแต่อยู่หม่องอื่นจังได๋บ่ น้ำห้วยน้ำหยังบ่อยู่ มันจะห้วย
ใส่ก็อยู่ดอก
หม่องอัน ห้วยอันหน้าแม่เฒ่ากูตะกี้
เฮ้ยจังไดล่ะพี่น้องผม
นั่นแหละ
มายกหมู่บ้านคือยกแล้วถืกทุกหลัง มันกัน หลังนี้มันเป็นจังไดอะมันกัน มันสิสวยคักแท้เบ็ดก็เสียถืกลักยามพร้อมหลุดพร้อม ขึ้นมาหนักอึ้งตึงเนี่ยหนักอึ้งตึงเนี่ยพี่น้องโอ้โอ้ ว่าถือจักตัวพี่น้องผม
ที่มันหนีขึ้นไปอยู่เทิง
จักแล้ว บ่า สิมาเบิดจังได๋หั่น จังไว้นี่ โอ้ พี่น้อง ได้ปลาไหลน้อยตัวเดียวอีหลีบ่ เอ้า โก จัดไป บ่แม่นอยู่นี่บ่ โอ้ หั่น เอา เหลืออีกสองหลังสุดท้ายพี่น้อง หมานบ่หมานบ่ฮู้ ผมยามกันแล้ว บ่าวมียามกันแล้ว โก๋มิตรยามกันแล้ว ถุงเปล่าพี่น้องมื้อนี้ สงสัยสิบ่แล้วทอดไข่
ธรรมดาแล้ว มีแต่ปู
บ่เป็นหยัง
ปูตัวเดียว
เอา เข้าไว้ มื้ออื่นจั่งเปลี่ยนเหยื่อ คันบ่มื้อแลงเฮาเข้ามา
คันมีเหยื่อนี่เปลี่ยนมื้อแลงโลด
จั่งมาเปลี่ยน
คันมีคือเขาเลี้ยง
บกดีๆ อย่าให้เห็นตุ่มเด้อล่ะ ฟังทางนี่ ถ้าเบ็ดอยู่เปลี่ยนปานใดก็ยังเสียเว้ย
ว่าลงหม่องบ่ลงจักเม็ดดอก
มันจั่งใด โอ้ย สิลงจั่งใดเดี๋ยวเสียบกับมือ เบ็ดบ่แม่นร้อยเนาะ เบ็ดหลักสิบหลังนี่นะ อ่ะ โอเค
หมอมักเมาว่าซั่นก็บ่แม่น ผู้เสียบกับมือคือผู้ถ่ายคลิปนั่นแหละว่า คันว่าลงหม่องก็บ่แม่น หลังนี้สงสัย
เอาหลังสุดท้ายพี่น้องผม ได้บ่ได้อย่าว่ากัน เที่ยวนี้มันเป็นจั่งซี้ เหยื่อมันหมูก็ว่ามันเด็ดคักแล้วล่ะ เห็นมันถืกตอนแรกเนาะ หลังหม่องนี่แฮงตัวบักใหญ่เลย
มื้อวานนี่
ปกไว้คือเก่าล่ะ คันบ่ถืก บ่ถืกเว้ย เอาไว้คือเก่านี่ละ มันต้องมาบ้างแล้วนะ
หากินคือเก่าก่อน แต่เก่ากันหม่องนี่แหละ หม่องปลาไหลหลาย
หากินมาแต่เล็กเท่าน้อย เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ขอบคุณโก๋มิตรหลายๆ เด้อครับเด้อ
ครับ มื้อนี้มันพลาดแน่ครับ ผมบ่เป็นหยัง
เอายกถุงเปล่าเนี่ยนี่ล่ะภาพหน้าปก
มันมีตัวน้อยหนึ่งบ่เอา <laughs> มันมีตัวน้อย ก็เลยบ่ทันเอา
ฮะ พี่น้องผมอย่าว่ากัน ถืกปลาไหลน้อย บ่าวมีก็งงอยู่เด้ มัน เออ แหลมมันคือเข้าดี โอ้ย เบ็ดก็ซ่างหัวมัน เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ในเมื่อมันบ่ได้ ในเมื่อมันผิดพลาด มันผิดพลาดไปเบิดทุกอย่างแล้ว ซ่างหัวมัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ต้องเอาลงพี่น้อง ได้บ่ได้แม่นบ่พี่น้องบอกว่าบ่แม่นว่าสิไปหาซื้อปลาไหลมาใส่ บ่เฮ็ดจั่งซั่นครับพี่น้องผม ได้คือได้ บ่ได้คือบ่ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ